สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง X-Ray นะครับ วันนี้มีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ที่เป็นเจ้าของ Porsche Taycan หรือว่ากำลังจะได้เป็นเจ้าของนะครับ เพราะตอนนี้นะครับเขามีซอฟต์แวร์เวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุดมาให้ใช้งานกันแล้ว ไปชมกันเลยครับ
สำหรับผู้ครอบครอง Porsche Taycan รถสปอร์ตพลังงานไฟฟ้าสมบูรณ์แบบที่เปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2019 ขณะนี้ซอฟต์แวร์ล่าสุดปี 2023 โปรแกรม Comprehensive Update พร้อมให้คุณนำรถไปติดตั้งแล้ว โดยไม่มีค่าใช้จ่ายและข้อจำกัดใดๆ ไม่ว่าจะเป็นอายุการใช้งาน รูปแบบของระบบขับเคลื่อน หรือว่าตัวถังครับ ซอฟต์แวร์ในเวอร์ชันใหม่นี้นะครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบขับเคลื่อน รวมทั้งฟังก์ชันการใช้งานใหม่ และการปรับปรุงระบบ Porsche Communication Management ฟังก์ชันสำคัญที่ได้รับการอัปเดตนะครับ ได้แก่ ระบบขับเคลื่อนในโหมดขับขี่ Normal และ Range ของรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive ระบบการทำงาน Partial Load Operation จะตัดการเชื่อมต่อกับชุดมอเตอร์หน้า จนเกือบจะสมบูรณ์ และลดการใช้พลังงานลงได้อย่างมาก ขณะที่เราปล่อยให้รถไหลไปเอง และจอดหยุดนิ่ง เพลาขับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จะปราศจากการขับเคลื่อนด้วยแรงบิดโดยสิ้นเชิง ระบบ Electric Freewheel ช่วยลดแรงเสียดทานที่สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ รวมทั้งเพิ่มระยะทางที่รถวิ่งได้ เพิ่มสัญญาณเตือนการทำงานของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive โดยจะแสดงทิศทางการไหลเวียนของพลังงาน ที่เกิดขึ้นบนหน้าจอคอนโซลกลาง ช่วยให้ผู้ขับขี่สังเกตเห็นสภาวะการทำงานได้ง่ายดายยิ่งขึ้น ระบบชาร์จพลังงานย้อนกลับ หรือ Energy Recuperation ได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพให้ทำงานได้ดีขึ้น ปรับตั้งการ Recuperation แบบอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่น ยังคงรักษาระดับการชาร์จพลังย้อนกลับ แม้ในขณะที่เปลี่ยนแปลงโปรแกรมการขับขี่ เพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้นสำหรับ Taycan รุ่นปี 2020 และ 2021 ครับ ระบบบริหารจัดการอุณหภูมิ ควบคุมสภาวะการทำงานของแบตเตอรี่ให้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะในขณะที่อุณหภูมิภายนอกมีระดับต่ำ ซึ่งส่งผลให้ Porsche Taycan ชาร์จพลังได้เร็วกว่าเดิม ภายใต้ระดับการชาร์จที่หลากหลายยิ่งขึ้น ความร้อนที่สูญเสียไป ยกตัวอย่างเช่น ความร้อนจากการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้า จะถูกนำมาใช้รักษาอุณหภูมิของแบตเตอรี่ ให้อยู่ในสภาวะเหมาะสมกว่าเดิมสำหรับ Porsche Taycan รุ่นปี 2020 และ 2021 สามารถเดินทางได้ระยะทางไกลยิ่งขึ้น และใช้เวลาในการชาร์จพลังงานน้อยลงครับ ระบบ Porsche Communication Management ฟังก์ชันใหม่ล่าสุด ดีไซน์สัญลักษณ์สีสันสวยงาม จะปรากฏบนหน้าจอเริ่มต้น ซึ่งจะใช้เป็นตัวแทนของการอัปเกรดอุปกรณ์สื่อสารในเวอร์ชันนี้ครับ
แล้วกลับมาพบกับรายการ Carnatomy ช่วง X-Ray กันได้ใหม่นะครับ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ